ผลของการ qualify นั้นก็แข่งขัน qualify overall นะฮะคุณสรวุฒิ
ครับ
เป็นการ qualify overall ก็ 150 qualify รวมกับ 130 แล้วทำการแข่งขันรวมกันแต่ว่าเราแยกการแข่งขันเป็น 150แล้วก็
มอบรางวัลเราแยกกัน
130 เป็นบนด้วยนะครับ
วันนี้จิรศักดิ์ชัยมนตรีมาไหม
มาครับ
โอ้เจ้าดำเมืองตรังนะฮะ
รู้สึกกับตำแหน่งที่ 4 ของ underbone
โอ้สนามนี้มาดีครับ
นะฮะ
แล้ว
ธีรยุทธวิเชียร
ธีรยุทธวิเชียรนี่ก็อดีตดาวดังของเราด้วยนะครับ
มาที่ 1 ของ 150 ของการ qualify นะครับ
แล้วก็นี่แหละฮะสิริชัยยวนเกิดนะฮะ
เด่นการดิด
เด่นการดีครับ
รู้สึกจะมาอันดับ 2 อันดับ 3 เอ้าเดี๋ยวเรามาดูเบอร์กันครับ
หมายเลข97ครับ
หมายเลข 97 ตรงนี้นะครับสำหรับธนงศักดิ์ถิ่นทรครับวินัยเซอร์วิสบารมีหลวงปู่ทวดสปีด 800 เยอซ่าครอบครัวสอทักษิณสุราษฎร์ธานีครับ
นี่ก็เป็นอดีต
กองเชียร์ชุดใหญ่เลยนะ
ดาวดังเราเช่นกันนะครับมาที่หมายเลข100ครับ
ชูศักดิ์ศรีสุขครับมารุ่นของเขาแล้วนะฮะฮองเต็งเรซซิ่งนุร้อยเดียวลงกลึงมงคลนครศรีตรังครับ
กองเชียร์มาด้วยครับหมายเลข13ครับ
เป็นในรุ่น 150สำหรับธีรยุทธวิเชียรนะสมบัติ2499ที่ผู้จัดให้ทนายโต้งหมอนนท์รามอินทราช่างเบาท่าทองเน AIA เจ๊จอยกิจสมบัติซิกสปีดสุราษฎร์ธานีครับ
92ครับในรุ่นอันสปอร์ตครับ
รุ่น underbone นะครับปฏิการสุขุมครับน้องป๊อบ VRY วิโรจน์ยนต์กำแพงแสนแอน LBR เลงบางรักตังภูเก็ตครับ
โอ้อาจารย์วิโรจน์มาด้วยครับโอ้อันนี้ฝันใจผมเลยครับ 60ครับ
นี่ไงนี่ไง ใครฮะใคร
จิรศักดิ์ชัยมนตรีครับหรือว่าดำเมืองตรังนะครับ
จิรศักดิ์ นี่ไงลูกศิษย์ของเขาเป็นผู้ชักนำ
ใช่เหรอใช่เหรอ
นี่แหละซันต้าจิรกรสุขคุ้มนะฮะก็บอกว่าจากชธนพัฒน์ลงกึ่งมงคลนครศรีตรัง หมายเลข
หมายเลข14ครับ
อดิศักดิ์เพียงดีครับเสเก๋บรรท้ายสมุทรสาครอู่ช่างอาจยนตการดุกดีเอสดีในพี่เลนพีพีพีน้อยปากน้ำช่างนิ่มหนองแคช่างบิ๊กหอจกซิกสปีดพาร์ทนาวินโมเดล ชื่อทีมค่อนข้างยาวก็เดินทางไกลเนาะ
ฮะมาจากจังหวัดภาคใต้นะครับ
มาจากใต้นะฮะ ก็ขอสปอนเซอร์เยอะนิดนึงนะครับ
456ครับ
หมายเลข456อมตะทองนวลนะสมบัติ2499เจ๊ปุ้ยจัดให้เจ๊จอยกิจสมบัติทนายโต้งหมอนนท์รามอินทราช่างเบาท่าทอง
99ครับ
หมายเลข99สิริชัยยนต์เกิดเนี่ยฮะ
นี่นะฮะ
เสียเก๋พันท้ายสมุทรสาครอู่ช่างอาจยนตการดุกดีเอดีในพี่เลนพีพีพีน้อยปากน้ำช่างนิ่มหนองแคช่างบิ๊กหอจกซิกสปีดนาวินโมเดล
หมายเลข4ครับ
หมายเลข4พัทละลักขนามครับ NJT ชเจริญยนต์ลุงพัด87บ้านนกกระชกรเพชรบุรีปอน48 นี
แมงกิ่ติของเรานะครับ
เป็นแรงเชียร์แรงใจแล้วเป็น
เป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับ
เพื่อนกันเนาะ นะ เราก็จะเห็นนะว่านักแข่งดังๆเนี่ยในรุ่นนี้เยอะ
ครับ
ในอดีตนะครับ
อดีตนี้ก็เคยต่อกรกันมาทั้งนั้นนะครับแมนกิติฮะหมายเลข37ครับ
หมายเลข37นพเดชในตีบัญชาครับ VRY วิโรจน์ยนต์กำแพงแสน and LVR เลงบางรักตรังครับ
หมายเลข5ครับ
หมายเลข5เกียรติศักดิ์นุ่นสงครับ71 เพลสเลฟโซฮิปโป CDI ไดโนไดนามิกลุงพัด87อีกอยและซิ่งตรัง
62
นาวิวแก่นจันทร์ครับ VRY วิโรจน์ยนต์กำแพงแสน and LVR เลงบางรัก FC ประเสริฐยานยนต์ตรังครับ
โอ้โหแล้วนี่ฮะหมายเลขอะไรครับ
อันนี้มันนกอะไรวะเนี่ย
นกอีกาฮะ
ใช่เหรอ
นกอีกาแอนอีตูฮะ
<laughs>
<laughs> ป่า30ครับหมายเลข30ครับ
หมายเลข30ธันวาสมสง่าฮะจาก FRC by นุเซอร์วิสมหาสารคามครับ
หมายเลข91ครับ
อิสรพงษ์ปูลุนครับจาก Six Speed เก่งห้วยโปร่งลพบุรี846 เอนจินนครสวรรค์
อันดับบนอีกหนึ่งคันนะครับมากันที่หมายเลข6ครับ
สลาวุธปานสิทธิ์ครับ NRC นึกห้วยยอดเรซซิ่งตรังครับ
โอ้จากตังมาเยอะเลยนะครับ
โอ้โหแต่ละคนนี้นะ มาจากใต้ล้วนๆ
เขาเรียกว่าถ้าภาษาไว้เรียกว่าแสบๆทั้งนั้นนะ แสบๆในการขับขี่ครับหมายเลขที่หมายเลข9ครับ
หมายเลข9วุฒิศักดิ์ห้าวหารครับแดนจรัสทอยซิกสปีดแอนด์ฮีโร่และซิ่งทีมปทุมธานี
ตามมาด้วยหมายเลข33ครับ
พิตรีดาแมฮะซิกสปีดช่างเก่งห้วยโปร่งปัตตานีพิตรีพิตรีพิตรี
โอ้ ปัตตานีเลยนะครับ
ไม่ได้อ่านว่าพิตตี้นะอ่านพิตรี
ครับ ก็เป็นดาวดังจากภาคใต้นี่เยอะเมื่อ 2-3 ที่ก่อนเราไปจังหวัดสุราษฎร์เนาะ
นอก เราไปที
จะไปหาเด่นการดิดก็เด่นการดิดเขาไม่อยู่
การดิดการจนดิด
การจนะดิดนะครับ
ไปงานแต่งของน้องเฟิร์น
งานแต่งของ เอกนายง
น้องเฟิร์นหรือน้องเฟิร์นนะ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สกับเอกนายงเดี๋ยวเขาจะแต่งกันอีก
วันที่7
ตรงกับเอเชียมอเตอร์คอร์สเลย
เอาละครับการแข่งขันในรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน6รอบสนามนะครับระยะทางรวมแล้ว15 กิโลเมตรนะครับ
โอ้โห
ไม่มีทางสปอร์ต150 ซีซีนะครับ
เข้าสู่ในรอบ warm up กันก่อนนะฮะ
เห็นคาวาซากิก็นึกถึงปรีชายงสว่างอรุณนะครับ
นะผมนึกถึงสุเมธเลิศวิระนนทรัตน์
ครับถ้ามาในรุ่น underbone นี้ก็ต้องนึกถึงเอกราชพันธ์บุปผานิพนธ์แสงสว่าง
ธรรมนูญศิลปกุล
อนันต์มีพเนียด อะไรต่างๆนะครับ
เอาละครับ ในช่วงเวลาของการแข่งขันนั้นก็ขอบคุณในส่วนผู้สนับสนุนในรุ่นนะครับขอบคุณโบชี่ไทยแลนด์ครับขอบคุณไบสตอรี่เก่งการาด Six Speed and Hero Speed 800 นครปฐม BAP Racing ร้านเสเก๋อะไรแต่งพันท้ายผลิตภัณฑ์สวิตช์สายเบรกชกอัพ ร้าน LC Project Shop รามอินทราผลิตภัณฑ์ลูป71น้ำมันเครื่อง Power Guard ซันต้า141สนับสนุน 2T ร้านฮอตไทม์อะไรแหมน้องสันต้าหัวเราะใหญ่นะ ร้านฮอตไทม์อะไรตลาดพูนทรัพย์ปทุมธานีนะฮะซันต้านี่เขาสนับสนุนรุ่นนี้ด้วยนะ
โอ้ น้องซันต้า
จิรกร
สุขคุ้ม
ต้องเรียกว่าซันต้าจิรกรอย่าไปเรียกว่าซันต้า
ซันต้าเจรกรซันต้าแซ่แต้
คนละคนกัน
คนละคนกันนะฮะ
<laughs> นั่นซีต้า
นั่นซีต้า
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้บ่าวเอกนายงเจ้าบ่าวเอกนายงผู้ประสานงาน
ฮะเอกนายง ครับ
นะแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนในรุ่นด้วยกับน้องเฟิร์สเดี๋ยวไปแต่งรอบสอง <laughs>
วันนี้เพื่อนๆพี่ๆทีมงานสองจังหวะนี้มากันเยอะเลยเนาะ โอ้ครับจากทางใต้ก็เยอะ
นะฮะ ล้วนๆล้วนๆเลยสารคามมีสารคามมีปทุมธานีนะแล้วก็มีนครสวรรค์นะฮะที่เข้ามาสอดแทรกนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีนอกนั้นก็ภูเก็ตสุราษฎร์
ครับ
ตรังนะฮะ
ตังค์นี่เยอะเลยครับ
ครับผมตรังนี่เยอะมากนะฮะในรุ่นนี้ได้รับเกียรติในช่วงของพิธีมอบรางวัลโดย คุณอาทิตย์บริหารวรรณเขตนะฮะ
ครับ
จะให้เกียรติมอบรางวัลจากยางรถจักรยานยนต์พิลารี่นะครับต้องขอเรียนเชิญไว้ก่อนนะครับ รถเยอะฮะรถเยอะ ก็เป็นไม่ว่าจะเป็นสวนนกน้ำไม่ว่าจะเป็นสากพังใช่ไหมสนามบินกองบิน28นครศรีธรรมราชหาดใหญ่ลุงตู่เคยไปแข่งนะ
เหรอ
แข่งกับทวีปคงประโชติอย่างเงี้ย
ผมเคยไปภาครถแข่งที่จังหวัดตรังนะฮะ
แข่งกับปูสารโรจน์วงวรอย่างเงี้ย
ไปอะไรนะบ้านนาโต๊ะหมิงอะไรพวกนี้นะห้วยยอด
พอบอกว่าทวีปคงประโชติเนี่ยรู้กันเลยนะ
เอาละครับการแข่งขันจะเริ่มแล้วครับ6รอบสนาม15 กิโลเมตรครับเรามาดูครับระหว่างสปอร์ต150กับอันดับบน130ครับ
ออกไปแล้วครับของการแข่งขันที่เสียงเร้าใจหอมหวนกลิ่นตูตีครับ มากดเข้ามาตรงนี้ครับสีเหลืองๆตรงนี้ธนงศักดิ์ชัว
เราต้องดูนะครับว่านักแข่งทางภาคใต้นั้นหัวจิตหัวใจต้องบอกเลยนะครับว่าเกิน100นะครับ150ก็ว่าได้นะครับ
ใช้คำว่าของแท้สงสัยจะไม่สมศักดิ์ศรีหรือเปล่าต้องว่าของจริง
ของแท้ครับ แต่ละคนนั้น ดีกรีไม่ธรรมดาครับเป็นดาวดังสนามไทยแลนด์ด้วยแล้วก็เป็นดาวดังจากทางภาคใต้โอ้ย
เอา
หมายเลข30สะบัดนะครับในรุ่น
แม่ เล็กน้อย
สปอร์ต 150นะครับสะบัดเล็กน้อย
เล็กๆน้อยๆนะธันวาสมสง่าจากมหาสารคาม เด็กบ้านผมเด็กบ้านผม
ครับ คนอีสานแมนบอ
อีสาน คอยกระเสียกันอยู่
เจ้าคนอีสานค่อยกับคนอีสานคือกัน
นะฮะตอนนี้ซันต้าจิรกรก็มาเชียร์ด้านหลังเรานะอ้าวธนงศักดิ์สินธรตอนนี้กะชูศักดิ์ศรีสุขอีกแล้ว
คู่นี้เลยนะครับคู่นี้แหละนะครับ
ชัวร์
ชัวร์หรือมั่วนิ่ม
เบอร์100ป่ะล่ะ ถ้าเบอร์100ก็ใช่อ่ะ
เรายังไม่เห็นดาวดังของเราอีกหนึ่งท่านครับธีรยุทธ์วิเชียร
ชัวร์ หมายเลข100 กับหมายเลข97ครับ ชูศักดิ์ศรีสุขนำฮะ
นี่ว่าแบบนี้ฝันใจของผมนะจิรศักดิ์ชัยมนตรี
สี เขียวๆนี่เปล่า
เขียวๆครับในรุ่น
อันดบน
อันดับ 130ครับ
จิรศักดิ์ชัยมนตรีหรือว่าดำเมืองตรัง
ฮะ
นี่ในคันนี้ที่คุณชอบเป็นพิเศษใช่ไหม
นี่ ชอบฮะ
ถ้าคุณไม่รู้จักแล้วคุณไปเดินแถวตรังคุณอาจจะโดนทุบ
จะเหลือเหรอ
คุณอาจจะโดนตะ
ในเมื่อ10 กว่าปีก่อนไปเดินส่งเดชไม่ได้นะฮะ
เอาละครับตอนนี้ชูศักดิ์ศรีสุขครับ ยังคงเป็นผู้นำตามด้วยธนงศักดิ์ถิ่นธรและที่3น้องโป๊ปวาติกันครับที่4อดิศักดิ์เพียงดีครับ แล้วก็ถัดมาที่5นั้นเป็นที่1ของ150ครับศิริชัยยวนเกิดและที่2ของ150ครับธีรยุทธวิเชียรและที่5ของ130คือจิรศักดิ์ชัยมนตรีครับ
โอ้จิรศักดิ์ชัยมนตรีนะครับเจ้าดำเมืองตรังนั้นนะครับในรุ่น
อยู่ที่ 5อันดับบน
underbone นั้นอยู่อันดับที่5นะครับ
ขวัญใจของคุณเลยใช่ไหม
ครับก็ทุกๆคนนะครับขอบคุณด้วยนะครับที่กดไลค์กันมามากมายนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาทางภาคใต้นี่เยอะเลยนะครับสองจังหวัดนี่จะได้รับความนิยมทางภาคใต้
เห็นบอกว่าชูศักดิ์ศรีสุขนี่เป็นแชมป์รถคูโบต้าด้วยเหรอ
ใช่ไหมฮะโอ
ใช่ไหม แชมป์ถ้วยพระราชทานด้วยนะเมื่อกี้ลงไปไถนาให้เราแล้ว
้ เก่งครับ เอาไปถ่ายให้เราดูแล้วฮะ
ไปไถให้เราดูแล้ว
ไปดูดอกรักให้เราเรียบร้อย
นี่ขนาดไม่มีคูโบต้านะเอารถสีเหลืองๆนั้นไถเลยนะ
ครับ
โอ้โหร้ายจริงๆเลย
แต่มาดูรุ่นนี้ครับเขาคงไม่ไถนาแล้วล่ะนะฮะ เขาคงจะเอาจริงเอาจังแล้ว
โอ้โหมียกล้อด้วยที่3ที่4เมื่อกี้รู้สึกจะเป็นอดิศักดิ์เพียงดี
ยกล้อเลยเหรอ
เอายกล้อจะแซงโป๊บไง
มา
แต่ว่าแซงได้เปล่าไม่รู้นะ
6 รอบครับท่านผู้ชมครับ6 รอบ
เมื่อกี้แซงยกล้อนี่เหมือนจะแซงแต่ยังไม่แซงนะ
โอ้ นี่สมัยก่อนนี้ถ้ารุ่นนี้นะฮะโอ้โหต้องโดดโรงเรียนมาชมกันแล้ว
สุหทัยแช่มทรัพย์
บอลดอนโตมนี่ขี่ตั้งแต่ในรุ่นวินมอเตอร์ไซค์นะ
Honda Nova Dash
ตังง่าทับใหญ่เท้า แล้วก็มาเป็นศิษย์ของอาจารย์วิโรจน์ยนต์เนี่ย
เอากดแซงเข้าไปแล้วครับ
97ครับกดขึ้นมาเลยครับคันเร่ง
ธนงศักดิ์ถิ่นทรได้หน่อยเดียวครับแล้วก็เอาคืนอีกเหมือนเดิมครับยังอยู่ตำแหน่งที่1ครับสำหรับธนงศักดิ์ นี่แหละ หมายเลข100ชูศักดิ์ศรีสุข ไม่ยอมเหมือนกันนะครับไม่ยอมเหมือนกัน
โอ้โห ชูศักดิ์ศรีสุดนี่ไม่ธรรมดานะครับดีกรีนี่เป็นแชมป์คูโบต้าด้วยเหรอ
แน่นอนแชมป์ถ้วยพระราชทานด้ว้ยแชมป์ถ้วยพระราชด้วยฮะ
โอ แล้วก็
โป๊บเหรอหลุดโค้งเหรอโอ้โห
อับ หลุดไปแล้วปอบวาติกันสุขคุ้มนะครับใช่ไหมไม่ใช่ดิ
หลุดไปแล้วโค้งหนึ่งด้วย วาริกันน้องโป๊บหลุดโค้งไปแล้วนะครับ
หลุดไปแล้ว
อันนี้มีพายกระซิบนะฮะมีพายกระซิบ
ครับพี่เดชสติ๊กเกอร์เขามาบอกกระซิบบอกกระซิบบอก
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
เอาละครับ97ครับยังนำอยู่นะครับตอนนี้ ธนงศักดิ์ทินสะท้อนครับ
ครับ
ในรุ่นอันดับบน130นะครับเรายังไม่เห็นสปอร์ต150นะครับ
รู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของธีรวิเชียรนะฮะแซงศิริชัยยนต์เกิดขึ้นมาแล้วครับธีรวิเชียรนั้นตำแหน่งที่1ของ150นะครับตำแหน่งที่2ของ150ก็เป็นศิริชัยยนต์เกิดแล้วครับแล้วก็เป็นที่3อมตะทองนวลที่4เกียรติศักดิ์นุ่นสงแล้วก็ที่5ภัทรลักขนามครับ
เราจะเห็นนะครับว่า Honda Dash นี่เยอะมากเลยนะครับโอ้โหนี่ย้อนอดีตเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรถคลาสสิกนะ
อ่าฮะ
ใครมีนี่เก็บมาแต่งแล้วก็โชว์ไว้เนี่ยถือว่าเป็นรถคลาสสิกนะครับ
รถ150ที่นำอยู่นี่ก็คงจะหนีไม่พ้นรถของปีชายงสว่างอรุณใช่ไหม
ใช่ไหม
คาวาซากิ KR 150
สมัยนั้นในยุคนั้นนะครับเฮียหังกับ ปีชายงสว่างอรุณนะครับปีชายงสว่างอรุณนั้นถือว่าเป็นขุนศึกคู่บารมีของเฮียหังเลยนะครับ
ธนงศักดิ์จินทรครับยังเป็นผู้นำครับหมายเลข97รถสีเหลืองๆมองก็รู้นะเป็น Honda Nova Dash นะ
ใช่ไหมฮะ
Honda Nova Dash แต่ว่าข้างหลังนี่ดิ
ข้างหลังก็เป็น Honda Dash เหมือนกันครับ
เป็นยามาฮ่ารู้สึกสปีด นะยามา
ยามาฮ่าสปีดนะฮะ
ฮ่าสปีดใช่ไหม
โอ้เหมือนกันเลยครับ
ยามาฮ่าสปีดนะฮะ
ครับก็มีพี่เลี้ยงกระซิบบอกด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณนะ
เดี๋ยวครับผมถามหน่อยสปีด800คืออะไรอ่ะ อ๋อชื่อร้านอ๋อสปีด800ไม่ใช่รถสปีด800นะโอ้โหรถอะไรวิ่ง800 <laughs> ร้านสปีด800นะผมก็แปลกใจอยู่
โกหม่ำสายหาเขาบอกว่าจังหวัดตรังฝนตกครับนะบอส <laughs> อ๋อ
อ๋อเอเชียสายใต้ เชียร์สายใต้โกมาบอกนะครับนอกนั้นก็14 14 14 จูเปียบอกว่า14
โหเยอะ
14นะฮะแล้วก็อาคมแบบสู้ๆทีมใต้นี่โอ้คอมเมนต์มาเยอะแยะเลย
ฮะ ครับ ขอบคุณครับพี่น้องชาวภาคใต้นะครับขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ กองเชียร์นะฮะยอด
ถ้าเราไปทางภาคใต้ก็อย่าลืมทักเราบ้างนะ
ครับผม ฮะไม่ทักนะฮะรอถือไม้มารอเลยฮะ
รออะไรฮะ รอประคับประคอง
เอาแล้วครับ
โอ้ยเอาละครับหมายเลข 97 ครับยังนำอยู่ขณะนี้
ธนงศักดิ์เอา เรามาดูที่3นะครับอดิศักดิ์เพียงดีนะครับไล่เข้ามาแล้วฮะตอนนี้ อดิศักดิ์เพียงดีนะครับตำแหน่งที่3สปีดนะฮะยามาฮ่าสปีดตำแหน่งที่2นะฮะหมายเลข100เอาแล้วครับกดขึ้นมาแล้ววงนอก เอาแล้วครับ แม่ยังขึ้นไม่ได้
นอกเป็นของคุณในเป็นของฉันนะครับกำลังไล่นะฮะมาและเย็นนี้อย่าลืมนะครับเชียร์หมายเลข35สมเกียรติจันทรานะครับ
แน่นอนเลย
ช่อง PPTV นะครับช่อง36
ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่สวยงามนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า ในส่วนของธนงศักดิ์ทินทรนะครับขึ้นมาได้แล้วยังไม่ยอมเพียงพล้ำกับยามาฮ่า
ยังครับปิดลายสวยมากนะฮะธนงศักดิ์จินทรนี่โอ้โห
สปีด รถนี่จริงๆแล้ว2รุ่นนี้ในรายการผลิตเขาเลิกผลิตแล้ว
มา เลิกผลิตแล้วแต่อะไรยังมีนะฮะอะไรยังมีครับ
นะครับ แน่นอนเอาแล้วครับยกล้อมีขยมดึง
โอ้
แล้วก็แหมยังขึ้นไม่ได้ครับ
ยังฮะทำท่าจะขึ้นนะครับ ทำท่าจะเสียวเอาขึ้นยังนะครับโอ้โหเมื่อกี้เห็นลายเมื่อกี้
แต่ว่าข้างหลังนะครับตอนนี้มาแล้วอดิศักดิ์เพียงดีสองคันอย่าเพิ่งแย่งกันเยอะนะ
อ้าวยามาฮ่าเหลื่อมๆครับ
อย่าเพิ่งแย่งกันเยอะนะ
ยามาฮ่าเหลื่อมๆขึ้นมานะครับฮอนด้านัดหนีครับ
เอาละครับอดิศักดิ์เพียงดีตอนนี้เข้ามาสอดแทรกแล้วในตำแหน่งที่3ครับและจะขึ้นมาที่2แล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห
อดิศักดิ์เพียงดีนะครับ ใช้รถ Honda เหมือนกันนะครับ
เหลืออีกหนึ่งรอบสนามเท่านั้นครับคุณตุ๊ดโต
เอาละครับหมายเลข14นี่แหละ จะเป็นตัวแปรนะครับ เกาะไปเกาะไป เดอะจอมเรสซิ่งบอกเกาะไปเกาะไปไข่แดงแยงเอาเหลา
เอาไข่แดงแยงเอานะฮะ
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้ต้องถามพี่น้องทางภาคใต้
อ๋อใครอ่ะ อ๋อ 14อ๋อ่นะอดิศักดิ์เพียงดี
นี ผมพูดนิดนึงอะจะหาว่าแป้งนาโนดนี่ผมก็เคยพากเข้ามาแล้วนะ
ไข่แดงนะ ไอ้แป้งมันรุ่นน้องผมสจแป้งรุ่นน้องผม
<laughs> ครับ
ก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละเป็นเพื่อนกัน อ้าวโดนไปแล้วครับตอนนี้ชูศักดิ์ศรีสุขครับ เดี๋ยวมา5 สปีดขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ต้องบวก
Honda Nova Dash Honda Nova Dash 2คันทั้งหลังเลยครับ
ต้องบวกครับเขาบอกเชียร์สายใต้ครับต้องบวกแล้วนะครับ
อะไรนะเมื่อกี้ไข่แดงอะไรนะ ไข่แดงเอาแล้วเหลา
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วครับมาแล้วครับ
ไข่แดงทำได้เขาบอกไข่แดงทำได้ก็แสดงว่า turn 9เข้า turn 10แล้วนะครับ
บวก เดอะจอมบอก บวกหลวงบวกบวกหลวงบวก
ธนงศักดิ์ทินสะท้อนจะขึ้นได้หรือเปล่าออก turn 11นะฮะ
เอาแล้วครับมาตรงนี้
เข้า turn
โอ้โห
12 turn 13ทางตรงครับคันเร่งเปิดสุดๆดูครับ
มาเลยครับ มาถึงตรงนี้นะตำแหน่งที่หนึ่งยาวมาครับจะโดนหรือเปล่าลมดูดลมดูด
โอ้
ชูศักดิ์ศรีสุขเข้าก่อนครับตามด้วยธนงศักดิ์อินทร์อดิศักดิ์เพียงดีครับตำแหน่งที่3และตำแหน่งที่150ครับ
ว้า
ธีนยุทธวิเชียรครับ ที่250สิริชัยยนต์เกิด แล้วก็ที่4ของ130นะฮะจิรศักดิ์ชัยมนตรีนะครับ แล้วก็ที่5นะครับ เป็นที่3ของ150อมตะทองมวลนะครับ แล้วก็กลับมาเป็น เกียรติศักดิ์นุ่นสงครับที่4นะฮะของ150นะครับ แล้วก็ที่5ของ150พัทรลัคนามครับ แล้วก็อันดับบนนะฮะเดี๋ยวเราผลอย่างเป็นทางการรายงานอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้
ครับ
ไปพบกับ
ผู้ทำรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับกับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing 2024 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่ 8 นะครับในช่วงของพิธีมอบรางวัลโดยได้รับเกียรติจากคุณธีระอัมพันธ์วิทยานะครับจากน้ำมันเครื่อง อิเดมิสึโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดขึ้นให้เกียรติมอบรางวัลครับเรียนเชิญท่านมอบให้กับตำแหน่งที่ 5 นะครับเป็นหมายเลข 37 นพเดชเนติบัญชานะครับจาก VRY วิโรจน์ยนต์กำแพงแสน and LVR เลงบางรักตรังนะครับ ตำแหน่งที่ 4 นะครับเป็นของจีรศักดิ์ชัยมนตรีนะครับชธนพัฒน์ลงกลึงมงคลนครศรีจังหวัดตรังนะครับ มอบโล่เกียรติยศให้นะครับส่วนตำแหน่งที่ 3 นะครับอดิศักดิ์เพียงดีครับสิเกพันท้ายสมุทรสาครอู่ช่างอาจยนตการตุ๊กดีเอสดีในพี่เลนพีพีพีน้อยปากน้ำช่างนิ่มหนองแคช่างบิ๊กหจกซิกสปีดพาร์ทนาวินโมเดลครับ พร้อมกับนะฮะรางวัลน้ำมันเครื่องเดมิสึด้วยนะครับตำแหน่งรองชนะเลิศเป็นของธนงศักดิ์ทินสะท้อนนะครับจากวินัยเซอร์วิสบารมีหลวงปู่ทวดสปีด800ยัวซ่าครอบครัวสอทักษิณสุราษฎร์ธานีครับ ยินดีด้วยนะครับและตำแหน่งชนะเลิศตรงนี้นะครับให้กับ ชูศักดิ์ศรีสุขครับของเต็งเรซซิ่งนุร้อยเดียวลงกึ่งมงคลนครศรี ยินดีด้วยครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับผู้สนับสนุนด้านนอกนะครับที่สนับสนุนในรุ่นนี้นะครับโบชีไทยแลนด์นะครับไบสตอรี่เก่งการาซิกสปีดแอนด์ฮีโร่สปีด800นครปฐมครับ BRP เลสซิ่งเสเขพันท้ายไหลแต่งพันท้ายผลิตภัณฑ์สวิตสายเบรกชกอัพนะครับและ LC Project Shop รามินทาผลิตภัณฑ์ลูป71นะฮะน้ำมันเครื่อง Power Guard ซันต้า141สนับสนุน 2T แล้วก็ฮอตไทม์อะไรตลาดปูนซับปทุมธานีครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับยินดีด้วยครับ รุ่นต่อไปครับเป็นในรุ่นสปอร์ต152 จังหวะนะฮะหอมหวนกลิ่น 2T นะครับ รถตามหมายเลขนะฮะ1399 456 5 และ 4 ครับ ก็จะเป็นสปอร์ต150นะเราแข่งรวมแต่ว่าในช่วงของการ qualify นี่เราเอาเวลา overall นะฮะมาเป็นตำแหน่งของการสตาร์ทนะครับ เราก็ random ตำแหน่งต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เด่นการดิดขึ้นไปก่อนครับแม่หล่อเชียว บอกเด่นการดิดนี่ไปแถวการดิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปแต่งงานที่อำเภอการดิดนึกว่าจะเจอเด่นการดิด อุตส่าห์ไปถึงการดิดแล้วปรากฏว่าบ้านอยู่แถวนนท์ <laughs> เอาละครับยังคงได้รับเกียรติจากคุณธีระอัมพันธ์วิทยานะครับจากอิเดมิสึฮะน้ำมันเครื่องนะครับ ให้เกียรติมอบนะฮะโดยบริษัท น้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับตำแหน่งที่5นะครับให้กับพัทรลัคนามครับ NJT ชเจริญยนต์ลุงพัฒน์87บ้านนกกระจกรเพชรบุรีปอน48เพชรบุรีนะครับตำแหน่งที่4นะครับเกียรติศักดิ์นุ่นสงครับ71เพลสเล็บโซฮิปโป CDI ไดโนไดนามิกลุงพัฒน์87อีก๋อยเลสซิ่งจังหวัดตรังครับ ส่วนตำแหน่งที่ 3 นะครับ เป็นของอมตะทองนวลนะฮะสมบัติ 2499 เจ๊ปุ้ยจัดให้เจ๊จอยกิจสมบัติทนายโต้งหมอนดรามอินทา ช่างเบ่าท่าทองสุราษฎร์ธานีฮะมอบน้ำมันเครื่องเดมิสึนะฮะพร้อม gift voucher ผู้สนับสนุนนะฮะในรุ่นด้วยนะครับตำแหน่งรองชนะเลิศเป็นของสิริชัยยวนเกิดครับ หรือว่าเด่นการดีนะฮะสิเก๋พันท้าย สมุทรสาครอุช่างอาจยนตการดุกดีเอสดีในพี่เลนพีพีพีน้อยปากน้ำช่างนิ่มหนองแคช่างบิ๊กหอจกซิกสปีด พาร์ทนาวิวโมเดลสุราษฎร์ธานีครับ และตรงนี้นะครับยินดีด้วยกับตำแหน่งชนะเลิศนะครับ ให้กับธีนยุทธวิเชียน สมบัติ 2499 เจ๊ปุ้ยจัดให้ทนายโต้งหมอนนท์รามอินทราช่างบ่าวท่าทองเนเอเอเจ๊จอยกิจสมบัติซิกปิดสุราษฎร์ธานี ยินดีด้วยครับ และนี่คือผลงานของสปอร์ต 150 นะครับ คุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับ นายกสมาคม ประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้วยนะครับ ยินดีด้วยครับกับทุกคนครับ ขอบพระคุณคุณธีระอัมพันธ์วิทยานะฮะจากน้ำมันเครื่องอิเดมิสึครับ ให้เกียรติมอบรางวัลครับ